โปรดทราบนะครับสำหรับขบวนรถจอดเทียบอยู่ในรางที่2นะครับเป็นขบวนรถดีเซลรางธรรมดาที่419นะครับ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีรถไฟนครราชสีมาปลายทางสถานีไฟบนราชธานี มีตั๋วใช้ในการเดินทางนะครับนำสิ่งของและทำร่างท่านนะครับขึ้นโดยสารบนรถจอดเทียบอยู่ในรางที่2นะครับ และสำหรับผู้โดยสารที่ถือตั๋วเดินทางนะครับกับขบวนรถด่วนดีเซลรางนั่งปรับอากาศนะครับขบวนที่21รับส่งผู้โดยสารนะครับจากสถานีรถไฟกรุงเทพปลายทางสถานีไฟบนราชธานี ที่ล่าช้ามาจากกำหนดเวลาเดิมนะครับ 10:18 นาที มีตั๋วใช้ในการเดินทางแล้วนะครับให้ท่านนำสิ่งของและทำร่างท่านนะครับรอการเดินทางในรางที่3ด้วยนะครับ
แล้วเดินยาวไปเด้อ ยาวเข้าไปข้างในจ้า ตรงนี้มันไม่มีแล้วจ้า
ครับขณะนี้นะครับทางสถานีรถไฟชุมทางถนนจิระนะครับได้สัญญาณปล่อยกับรถดีเซลรางธรรมดาขบวน419นะครับ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีรถไฟนครราชสีมาปลายทางสถานีรถไฟอุบลราชธานีที่จอดเทียบอยู่ในรางที่2ออกจากสถานีรถไฟชุมทางถนนจิระไปแล้วนะครับ จุดรับส่งผู้โดยสารนะครับสถานีรถไฟบ้านพะนาวท่าช้างหนองมโนรมจักราชเป็นสถานีต่อไปตามลำดับนะครับ